สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวนะครับว่า Microsoft นั้นได้บอกนะครับว่าพวกเขากำลังดำเนินการเพื่อให้มั่นใจว่าบุคลากรที่ประจำการอยู่ในจีนนั้นจะไม่สามารถให้การสนับสนุนทางเทคนิคแก่ระบบคลาวด์ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้อีกต่อไปหลังเว็บไซต์ข่าวอย่าง ProPublica เปิดเผยถึงการกระทำดังกล่าวเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาทางด้านพีท เฮกเซธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐยืนยันนะครับว่างานเกี่ยวกับบริการคลาวด์ของเพนตากอนได้ถูกมอบหมายให้กับบุคลากรในจีนจริงแต่ยืนยันว่าจีนนั้นจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับระบบคลาวด์ของกระทรวงในอนาคตหลังจากนี้ทางด้านแฟรงค์ซอประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสารของ Microsoft กล่าวผ่าน X นะครับว่า Microsoft ได้เปลี่ยนแปลงระบบสนับสนุนลูกค้านั่นก็คือรัฐบาลสหรัฐเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีทีมวิศวกรที่ประจำอยู่ในจีนได้ให้การสนับสนุนทางเทคนิคสำหรับระบบคลาวด์ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนและบริการอื่นที่เกี่ยวข้องอีกต่อไปก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ProPublica รายงานนะครับว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft นั้นได้ว่าจ้างวิศวกรที่ประจำอยู่ในจีนซึ่งเป็นคู่แข่งทางทหารหลักของรัฐบาลสหรัฐเพื่อทำงานบำรุงรักษาระบบคอมพิวเตอร์ของกระทรวงกลาโหมภายใต้การกำกับดูแลอย่างจำกัดจากบุคลากรของสหรัฐอเมริกาซึ่งมักขาดความเชี่ยวชาญที่จำเป็นในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพต่อมาวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 พีท เฮกเซธโพสต์วิดีโอบน X โดยกล่าวบอกว่าบริษัทเทคโนโลยีบางแห่งได้ใช้แรงงานราคาถูกของจีนเพื่อให้มีการช่วยเหลือด้านบริการคลาวด์ของกระทรวงกลาโหมซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้พร้อมย้ำว่ากระทรวงกลาโหมหรือว่าเพนตากอนนั้นจะดำเนินการตรวจสอบโดยเร็วที่สุดเป็นเวลา 2 สัปดาห์หรือเร็วกว่านั้นเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ให้เกิดขึ้นกับในส่วนงานอื่นๆหรือว่ากระทรวงอื่นๆของสหรัฐอเมริกาอีกต่อไปความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อทางด้าน Microsoft นั้นออกมายอมรับว่าพวกเขาจ้างวิศวกรจีนในการดูแลระบบคลาวด์ของเพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐซึ่งแน่นอนครับเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกานั้นพยายามที่จะบอกว่าจีนคือภัยคุกคามต่อพวกเขาและที่ผ่านมานั้นก็พยายามที่จะให้บรรดาวิศวกรของจีนนั้นเดินทางออกจากสหรัฐอเมริกาเพราะมองว่าพวกเขานั้นเป็นส่วนหนึ่งในการสอดส่องข้อมูลหรือว่าส่งกลับข้อมูลให้กับทางด้านจีนหรือว่าพูดกันง่ายๆว่าเป็นสายลับให้กับจีนนะครับแม้แต่บรรดานักศึกษาจีนที่เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยต่างๆในสหรัฐอเมริกาทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็พยายามที่จะกีดกันไม่ให้นักศึกษาเหล่านั้นเข้ามาเรียนเข้ามาศึกษาในสหรัฐอเมริกานะครับเพราะมองว่านักศึกษาเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของระบอบการเมืองจีนหรือว่าระบอบทหารของจีนในการส่งกลับข้อมูลหรือว่าสอดส่องข้อมูลให้กับทางด้านทางการจีนนั่นเองแต่ล่าสุดสิ่งที่น่าตกใจมากไปกว่านั้นเมื่อทราบว่าบริษัท Microsoft ยักษ์ใหญ่ของเทคโนโลยีได้มีการดำเนินการจ้างวิศวกรจีนดูแลระบบคลาวด์ดูแลระบบข้อมูลทั้งหมดให้กับกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นปัญหาที่สหรัฐนั้นจะต้องไปดำเนินการแก้ไขในเรื่องต่างๆเหล่านี้กันต่อไป นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ด้วยครับ